โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FECTALAC วันนี้ก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น สี่ วี สี่ หมวดมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม มันมีแบบให้เล่นทั้งโซโล่แล้วก็แบบทีม ถึงเราจะเล่นทั้งโซโล่หรือว่าแบบทีมมันก็คือ สี่ วี สี่ เนาะมันก็คือทีมนั่นเองนะครับผมไปชมคลิปกันเลย โอ้ยปืน จี สิบแปด มาดิ โอ้โห แล้ว แบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วผมจะทำไงดีครับเนี่ย โอ้ยวิ่งไปไหนนะเนี่ย ทำไมเราวิ่งอะไรแบบนี้ครับเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปฆ่าคนก่อนก็แล้วกัน ผมวิ่งไปแล้วครับจังหวะนี้เพื่อนรอแล้วหน่อย เพื่อนอย่าเพิ่งยิงคนหมดนะ เหลือไว้ให้ผมบ้าง ผมอยากฆ่าคนได้ ขอสักคิวหนึ่งก็ยังดี เหลือไว้ให้ผมบ้าง เอ้ยเพื่อนล่วงเพื่อนล่วง นี่ไงนี่ไง โอ้เล่นยาก บอกเลยว่าเล่นยากจริง สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะว่าเล่นยากหรือเล่นง่าย แต่สำหรับผมผมบอกเลย เล่นอย่างยากอะครับผม อุ้ยโดนยิงโดนยิง แล้วกด skill มั่วเลยเราจังหวะนี้ โอ้โหโดนลุมเรียบร้อย อย่ามาซ้ำนะ ขอเกิดก่อน ขอเกิดก่อน อย่าซ้ำ อย่าซ้ำ ขอร้องละ โอเค อู้หู เกิดมาได้ปุ๊บโดนยิงร่วงอีกแล้วเรา เหลือเบอร์สองเบอร์สุดท้าย เพื่อนไหวหรือเปล่าเพื่อน เอาให้ได้นะเว้ยเพื่อน สู้ให้ได้ครับ เหลือตัว นี้ตัวสุดท้ายใช่ไหมนี่ ฝั่งละหนึ่งคน เอาไงครับ เบอร์สองจะสามารถสู้ได้หรือไม่ครับ จังหวะนี้เบอร์สองใช้ skill ในการหลบหลีกแล้วก็ยิง เบอร์สองยิงไงครับ เบอร์สองจะสู้ไหวได้หรือไม่ ตอนนี้เลือดเบอร์สองเหลือน้อยหนึ่งแล้วเบอร์สองยิงเข้าหัว ชนะไปเป็นที่เรียบร้อย อย่างสุดเลยครับ จังหวะนี้เบอร์สองเอ้ย โคตรสุด ตอนนี้ผมคิดว่า ผมควรซื้อ เอ็ม พี ไฟว์ ดีไหมวะ จะลองเล่น เอ็ม พี ไฟว์ ดีกว่า ซึ่งเรามั่นใจใน เอ็ม พี ไฟว์ มากที่สุดแล้วแหละ ถ้าเป็นปืนลูดอะเนาะ ไปไปไป วงปล่อยสักทีสิ อยากที่จะชนะ สี่ศูนย์ ซะเหลือเกิน ไม่รู้จะสามารถชนะได้หรือเปล่านะ สี่ศูนย์ เนี่ย แต่ก็จะพยายามสู้อย่างเต็มที่ก็แล้วกันนะครับผม
Okay.
อยู่ไหนเอ่ย เพื่อนมันมาฝั่งนี้หมดเพื่อน มาช่วยเราที มาช่วยเราที มันอยู่ฝั่งนี้ มันอยู่ฝั่งนี้ โอเค เบอร์สอง เบอร์สองฆ่าได้หรือเปล่าเพื่อน เราขอพันยาแป๊บนึง เดี๋ยวเรากำลังไปช่วยนะเพื่อน เบอร์สอง ไปครับ จังหวะนี้เบอร์สองยิงล่วงไปแล้วนะครับ หนึ่งตัว เอ้า นี่ไงหนึ่งตัว อุ้ยอุ้ย โอเค ช่วยกัน ช่วยกัน เพื่อนยิงให้ล่วง ยิงให้ล่วง โอเค ตอนนี้เหลือกี่ตัววะ โอ้ยโอ้ย แล้วทำไมหน้าจออยู่ดี มันหันไปทางนู้นเฉยเลย นี่ไงมันอยู่ตรงไหนวะ เอ้า ทำไมหน้าจอมันหันเองอะครับท่านผู้ชมนี่ไงมันอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวมันอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวโอ้โห มาช่วยผมที ไอ้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งยิงให้ร่วงดิเพื่อนมันเหลือสองตัว มันเหลือสองตัวไหวหรือเปล่าเพื่อนโอ้เรียบร้อยโดนลุมแบบนี้ก็ไม่ไหวสิครับ โอ้โห ตอนแรกคิดว่าจะชนะด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ ซะหน่อยดันไม่ชนะซะแล้ว ไม่เป็นไร สี่หนึ่ง ก็ได้วะ จะสกอร์เท่าไหร่แต่ขอให้ชนะไว้ก่อนโอเคไหมเพื่อน ผมเล่น เอ็ม พี ไฟว์ เหมือนเดิมเนี่ยแหละ อ้าวอัพเป็นสามขีดไม่ได้นี่หว่านึกว่าเงินพอที่จะอัพเป็นสามขีด ไม่เป็นไร ผมบอกเลยว่ามันเล่นยากพอสมควรนะ ในมุมมองเนี้ยไม่ค่อยชอบด้วยแหละปกติเราไม่ได้เล่นมุมมองนี้เป็นประจำอยู่แล้วเนาะ คือไม่ได้เล่นมุมมองเนี้ยพูดง่ายๆเลย แต่พอมาเล่นมุมมองนี้คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่เนาะ เหมือนผมจะได้ยินเสียงคนวิ่งมาฝั่งซ้ายว่ะ ฝั่งนี้ใช่ไหมนี่เรียบร้อยโดนยิงหัวแน่เลยร่วงไวอะไรขนาดเนี้ยผมเนี่ย โอ้โห จบกันเลย เหลือเบอร์สามเบอร์สุดท้ายว่ะ เบอร์สามเขาจะไหวไหมครับเนี่ยแล้วเบอร์สามไม่ซื้ออ๋อนึกว่าเบอร์สามไม่ได้ซื้อปืน เบอร์สามเขาซื้อปืนนี่หว่า พีเก้าศูนย์ไหวไหมเพื่อนโดนลุมแบบนี้ไม่ไหวจบเลยครับตอนนี้ฝั่งเขาเป็นฝ่ายนำไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหจากฝั่งเราขึ้นนำดีๆทำไมกลับมาเป็นฝั่งเขาที่แบบว่า มีสิทธิ์ที่จะชนะมากกว่าฝั่งเราวะเนี่ย คือผมละงงครับจังหวะนี้ ผมลองเล่นปืนลูกซองยาวสามขีดก็แล้วกันตอนนี้เราไม่สามารถซื้อเกราะซื้อหมวกได้เลยอะ เราโดนยิงทีเดียวมีสิทธิ์ร่วงได้เลยนะเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีสิทธิ์ร่วงได้เลยนะครับผมในการโดนยิงหัวครั้งเดียวอะ แต่ไม่เป็นไร เพื่อความอยู่รอดของเราเราจะวิ่งอ้อมไปยิงเขาก็แล้วกันไม่รู้นะว่าเราจะสามารถวิ่งอ้อมไปยิงเขาได้หรือเปล่าแต่เราก็จะพยายามอย่างเต็มที่โอ้แล้วเบอร์สองออกใช่ไหมนี่เบอร์สองเพื่อนโอ้เบอร์หนึ่งร่วงตาม โอ้โห จบกันเลยผมว่ายังไงก็แพ้อยู่แล้วแหละเกมนี้โอ้โหแล้วร่วงหมดเหลือผมคนเดียว คิดว่าผมจะแบกได้เหรอครับ โอ้โหขนาดมุมมองปกติผมยังไม่สามารถแบกใครได้เลยอะมามุมมองที่หนึ่งมุมมองแบบเนี้ยผมจะไปเหลืออะไรครับเนี่ยผมบอกเลยว่า ยอมแพ้เถอะแต่ยังไงผมก็จะสู้อย่างเต็มที่นะครับผมมาเด้มาเด้มาเด้ร่วงนะเอา เออร่วงจริงๆหมายถึงผมเนี่ยร่วงจริงๆ โอ้โห สามต่อหนึ่ง sniper ทำไมมันแรงอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย โดนยิงทีเดียวร่วงเลยเหรอผมอะ ผมลองไปใช้กอซ่าดีไหมวะอยากลองเล่นว่ะไม่เอาดีกว่าใช้ เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยสามขีด ซึ่งมันยังดีเนาะ เอ็ม พี ไฟว์ สามขีดอะแล้วก็ซื้อเกราะสามให้เต็มแต่หมวกสามไม่เต็มไม่เป็นไร ตอนนี้เราต้องวิ่งไปขวามือดีกว่า ผมคิดว่าผมจะไม่บวกกับ ฝั่งนั้นโดยตรงนั่นเองนะครับผม ผมจะบวกแบบอ้อมๆละกัน ถ้าบวกโดยตรงผมคิดว่าน่าจะแพ้ เอ้า เข้ามาผิดที่นี่หว่า ตรงนี้มันคือตรงทางตันนี่หว่า เดี๋ยวเราอ้อมไปตรง ฝั่ง ตรงบันไดฝั่ง ทางข้างหน้าแล้วกันตรงเนี้ยนะครับผม โอ้โห เหลือเบอร์หนึ่งว่ะ เบอร์หนึ่งเพื่อน อยู่ให้รอดถึงเรานะเพื่อนเอ้ย เรากำลังไปช่วย เรากำลังไปช่วย สู้ให้ได้ครับ จังหวะนี้ ยังไงเอ้ย เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งให้ไหวครับ ไปครับตอนนี้ ผมคิดว่าผมน่าที่จะ ไม่ไหวแล้วว่ะ โธ่ ทำไมไม่ไหวอะไรแบบนี้ครับเนี่ย ไม่เป็นไร เราแอบดูก่อนกันแล้วกันนี่ไง มาดิ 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 โอ้ยโอ้ยมาดิ ร่วงหนึ่ง โอ้โห ถ้าไม่ลุมนะ แล้วให้โอกาสผมพันยา ผมคิดว่าผมไหวว่า ไม่เป็นไร แพ้ก็คือแพ้นะ อย่าอ้างอะไรเยอะ โอ้โห ศูนย์คิว เป็นไปได้ไงครับเนี่ย ได้ศูนย์คิวทั้งสามคนเลยอะ แต่มีหกคิวแค่คนเดียวคือคนที่ออก โอ้โห มา รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมคิดว่าจะเล่นนั่นเองนะครับผม ถ้ามันไม่ work สักเท่าไหร่ผมก็จะไม่เล่นแล้วนะครับ หมวดนี้ หมวดมุมมองบุคคลที่หนึ่งอะ โอ้โห เอาหน่อยดีวะ ชนะ สี่ศูนย์ ได้ไหมในรอบเนี้ย ไม่อยากแพ้แล้วครับผม ขอชนะเถอะ ถือว่าขอแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขึ้นบนนี้เราจะไปทัน คนยิงกันไหมวะเนี่ย ต้องดูในตาแรกนะครับผม ดูในตาแรกมันก็เท่านั้นแหละ มันมีโอกาสชนะ ห้าสิบห้าสิบ นะ แต่ดูในตาที่สองอ่ะ น่าจะรู้ผลมากกว่าในตาแรก เห็นไหมในรอบที่แล้วเราชนะในตาแรก แต่รอบต่อไปเราไม่ชนะเลยนั่นเองนะครับผม มาเด้ มาเด้ ผมว่าฝั่งเขาก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะเนี่ย เขายิงผมไม่ค่อยโดนเลย ร่วงอยู่วะ ขอชักลูกกระสุนแป๊บนึงร่วง เออ ได้สกิลก็ยังดี ผมชักลูกกระสุนแป๊บนึงแล้วก็ซ้ำไอ้ตัวที่ผมยิงร่วงนั่นเองนะครับผม โอเค อันนี้เหลือไหน อยู่ตรงไหนเราจ้าเหลือกี่คนครับเนี่ย นี่ไง ร่วงดิ ร่วงอีกหนึ่ง ร่วงอีกหนึ่งได้ไหม ร่วง เฮ้ย ทำไมมันร่วงยากร่วงเย็นอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย เฮ้ย ลูกกระสุนอย่าเพิ่งหมด ช่วยกันยิง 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 โอ้โห เพื่อน โอเค ไอ้เบอร์สองอีกแล้วอ่ะ รอบเมื่อกี้ก็เบอร์สองแบก รอบนี้ก็เบอร์สองแบก แต่แค่คนละคนนั่นเองนะครับผม ในรอบที่สองของเรา ใช้ปืนอะไรดี ผมคิดว่าผมไม่อยากที่จะใช้ปืนเดิมแล้วว่าใช้กอซ่าก็แล้วกัน ในรอบที่แล้วเราคิดว่าเราจะใช้กอซ่าแต่เราเผลอไปกดโดน เอ็ม พี ไฟว์ ไม่เป็นไร รอบนี้ลองมาใช้กอซ่าดูหน่อยก็แล้วกันเนาะ ปล่อยสักทีสิครับวง <laughs> อยากที่จะชนะ สี่ศูนย์ ดูหน่อยอ่ะ นานๆทีเราจะชนะ สี่ศูนย์ นะเว้ย เอาหน่อยดีวะรอบนี้เราก็ต้องชนะได้ ขอให้เจอตี้ดีๆก็แล้วกัน ที่เราจะสามารถชนะได้นั่นเองนะครับผม ยังไงเอ่ย มีคนมาบริเวณนี้ไหมนะ มีมีมี ผมเห็นอยู่ ผมเห็นอยู่ มาดิ สวัสดีครับ แบบนี้ก็ล่วงหนึ่ง ขอโทษเพื่อนที่ลาด เอ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ไง ล่วงดิ ล่วงดิ ล่วง อ้าว ผมนี่ว่าที่เป็นคนล่วงอะไม่ใช่เขา ทำไมเราจะยิงคนอื่นล่วงแต่เราดันกลับเป็นเราล่วงแทนคนอื่นวะเนี่ย ผมละงงจริงๆ ขอพันยาแป๊บนึง ขอพันยาแป๊บนึง เพื่อน เราได้ยินเสียงเท้าว่ะ นั่นไง ล่วงอีกหนึ่ง โอเค ขอพันยาก่อนนะ โอ๊ย เฮ้ย โดนยิงจากตรงไหนข้างหลัง โอเค ดีนะเพื่อนเห็นน่ะ ไม่งั้นเราโดนหล่อยล่วงกันหมดตี้เลยนะเนี่ย สองศูนย์ว่ามีโอกาสว่ารอบนี้มีโอกาสที่เราจะสามารถชนะด้วยสกอร์ สี่ศูนย์
Okay.
คือผมอยากให้มันชนะด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ซะเหลือเกิน เราไม่ค่อยได้สกอร์นี้สักเท่าไหร่นะครับผม คือผมไม่ค่อยได้คนอื่นไม่รู้นะ ว่าเล่น สี่วี สี่ ได้สกอร์ สี่ศูนย์ บ่อยหรือเปล่า หมายถึงฝั่งเราที่ชนะนั่นเองนะครับผม ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามอะเนาะ ตอนนี้ผมก็มีทั้งกอซ่าแล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ สองขีดนั่นเองนะครับผม ผมเลือกใช้ เอ็ม พี ไฟว์ ก็เพราะว่าผมมี skin ดีนั่นเองนะครับผม เอ็ม พี ไฟว์ อ่ะ ผมเลยเลือกใช้ เอ็ม พี ไฟว์ นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ขอเจอคนหน่อยก็แล้วกันคนอยู่ไหนเอ่ย มาให้ผมฆ่าซะโดยดี เอ้ย อยู่ตรงบริเวณนี้เหรอ มาดิ โอ้ย ล่วงดิวะ ล่วงดิ ล่วงดิ โอ้โห skin ปืนเราไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่เลย เดี๋ยวผมยิง ice wall ก่อนก็แล้วกัน นี่ไงมาแล้วหนึ่งตัว ล่วง ล่วงดิ โอเคขึ้นหัวนะ ขอเช็คลูกกระสุนแป๊บนึง ไอตัวนี้ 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 เอ้ย มันใช้ snipe มันใช้ snipe อย่านะ snipe ขอร้อง อย่า snipe นะจ๊ะ โอ้โห อย่าซ้ำ อย่าซ้ำ ขอเกิดก่อน โอ้โห ไม่ทันว่ะ โดนซ้ำตาย เพื่อนจะสามารถฆ่าล่วงหมดเลยเปล่า โอเค สามต่อศูนย์ได้ เพื่อนอย่าซ้ำศพ เพื่อนอย่าซ้ำศพ โอเค รอบที่สี่ หวังว่าจะไม่ให้เขาตีไข่แตกนะเพื่อน หวังว่าจะเป็นฝั่งเราที่เป็นฝ่ายชนะนะเพื่อนเอ้ย รอบนี้เราต้องเล่นอย่างจริงจังนะเว้ย รอบเมื่อกี้ก็จริงจังเข้าใจอยู่ แต่คือรอบนี้ต้องจริงจังให้มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผม เอ้า ผมขอปืนไปไม่มีใครซื้อให้เลยเหรอ รู้อย่างนี้ไม่ซื้อสไนดีกว่า เพราะผมเล่นสไนไม่เป็น ที่ผมลองเล่นดู หรือว่าผมเลือกซื้อสไนก็เพราะว่ามันยิงนัดเดียวล่วงจริงเหรอวะ เพราะผมโดนหลายรอบมากเลยนั่นเองนะครับผม มาดูหน่อยก็แล้วกันว่านัดเดียวล่วงมันจะจริงหรือเปล่า หรือว่ามันอยู่ที่ skin ด้วยวะ น่าจะมีส่วนนั่นเองนะครับผม ผมลองดูหน่อยก็แล้วกัน หรือว่ามันอยู่ที่หมวดนี้วะ โอ้ยยิงไม่โดนวะ ทำไมมันยิงยากยิงเย็นอะไรในขนาดนี้ครับเนี่ย เอาหน่อยอยู่วะ ผมเปลี่ยนเป็นกอซ่าเอ็กก็แล้วกัน มาดิ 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 ล่วงล่วงล่วง ล่วงดิวะ ล่วงดิวะ โอเค ไม่ใช้ละสนงสนายอะใช้กอซ่าเอ็กนั่นแหละ โอ้ยแล้วผมโดนตรงไหนยิง ผมโดนตรงไหนยิง โอ้ยกด skill ไม่ติด กด skill ไม่ติด ขออนุญาตมาพันยาข้างล่างนี้ก่อนก็แล้วกัน ทำไมผมกด skill ไม่ได้วะเมื่อกี้ โอเค skill เพิ่งเกิดขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย ผมซ้ำให้ เดี๋ยวผมซ้ำให้ อยู่ไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไงขวามือ เรียบร้อย ชนะครับผม ดักยิงเราอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> มุมมองที่หนึ่งมันก็หันยากหันเย็นอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย อุ้ย รอบนี้คือแบบไม่มีใครได้ศูนย์คิวเลยว่ะ ฝั่งเราอะถือว่าโอเคอยู่ แล้วผมก็แบกเฉย โอเคที่เป็นคนแบกได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สุดๆไปเลยครับ ทั้งแพ้ทั้งชนะ แต่ชนะด้วย สี่ศูนย์ คือว่า perfect สุดๆ
Okay.